สวัสดีพี่น้อง อยู่ในสวนอ้อยที่ถูกไฟไหม้เหมือนเดิม PANYA PARWY ครับ สวัสดีครับ ที่ถูกไฟไหม้ก็คืออยู่ที่ตำบล เลยครับตำบลกุดมังฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ สวนอ้อยสวนนี้ไหม้2 ครั้ง แล้วผมก็ป่วย ผมป่วยได้2 ปีนี้พี่น้องก็ยังไม่หายดี เมื่อปีกายผมก็มาสับมันทั้งป่วยอย่างนั้นแน่มาสับ ต้นอ้อยออก ก็ทุลักทุเลมาก ปีนี้มาไหม้อีกพี่น้อง ไหม้หมดเหมือนเดิม ปีนี้อ้อยผมสวยด้วย อ้อยยังสวย กะว่า จะเอาไปทำน้ำตาล จะไปทำน้ำตาลก้อนทำน้ำตาลผง แล้วเผอิญว่าเมื่อวานนี้เข้ามาวันที่16 เมษาว่าจะมาเอาอ้อยไปรีดกิน ไปรีดไปคั้นน้ำกิน กลายเป็นว่า ถูกไฟไหม้หมดเลยพี่น้อง นี่ แปลงข้างๆนี่ ก็ไหม้นะ พี่น้อง แปลงข้างๆนี่เขาก็ไหม้แต่เป็นนาที่ว่าเขายังไม่ได้ไถ เหตุเกิดอยู่ที่แปลงนี้แหละ เหตุเกิดอยู่ที่แปลงนาข้างๆ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุด ไม่รู้ พี่น้องอย่างนี้นะพี่น้อง พี่น้องกุดเมืองฮามหรือพี่น้องบ้าน บ้านยังเชือบ้านยังเครือ บ้านใกล้เคียงที่อยู่ข้างกัน ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาพี่น้อง เห็นไฟไหม้สวนอ้อย แจ้งเบาะแสหน่อยว่าใคร เป็นคนจุด ใครอยู่บริเวณนี้ ผมให้รางวัลนะพี่น้อง ให้มากหน่อย แล้วโทรมาคุยกัน ผมให้มากหน่อยพี่น้อง รางวัลผมให้อย่างมาก เพราะว่า ยังไงล่ะ คือมีโทษหนักอ่ะพี่น้อง มีโทษหนัก โทษหลายหลายข้อหาหลายกระทงเลย และเป็นคดีอาญาด้วยพี่น้อง ผมให้รางวัลอย่างเยอะพี่น้อง โทรมาคุยกับผม 093-526-7827 โทรไปคุยกับผมก่อนพี่น้อง คนที่แจ้งเบาะแส คนที่รู้เบาะแส คนที่ เห็นผู้จุด ว่าเป็นคนนี้ ถึงแม้ว่าไม่เห็นจุดแต่ว่าเห็นเดินออกมาจากตรงนี้ เห็นเดินออกมาจากตรงที่ไฟไหม้คนเดียวอย่างนี้ พี่น้อง มันจะได้สืบสวน สอบสวนได้พี่น้อง ให้รางวัลอย่างงามให้เยอะด้วยโทรมาคุยกันพี่น้อง โทรมาคุยกันสำหรับคนแจ้งเบาะแสนะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเขียนป้ายติดไว้ที่ถนนอีกเหมือนกันว่ามีรางวัลให้เบาะแส ผมจะเขียน ติด ข้างทางเอาไว้พี่น้องอีกทางหนึ่ง อันนี้สำหรับทางในคลิปพี่น้อง ผมก็ แจ้งเบอร์โทรศัพท์ไป ถ้าพี่น้องแจ้งเบาะแสมาว่าเป็นใคร ยังไง พี่น้องแจ้งเบาะแสมาแล้วมาโทรคุยกันนะครับพี่น้องครับ นะ ตัวผมเองนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แล้วเมื่อปีกายนี้ คือว่า มันเห็น จำเลยแบบคาหนังคาเขาปีกายแต่ปีนี้ไม่เห็นพี่น้อง ผมไม่เห็น และไฟเกิด ไฟที่ไหม้แล้วลามเข้าสวนอ้อยไฟเกิดจากแปลงข้างๆนี่ 1,000% เกิดจากแปลงข้างๆนี่แต่ไม่เห็นผู้จุด พี่น้องแจ้งเบาะแสมานะครับพี่น้องรางวัลอย่างงามโทรมาคุยกับผมนะครับ โทรมาคุยกันพี่น้อง ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องใกล้เคียงที่ผ่านไปผ่านมาบ้านยังเครือ บ้านผ่านไปผ่านมามองเห็น ช่วยโทรศัพท์มาแจ้งกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ อย่างนี้เลย เพราะว่าไฟ ที่ส่วนที่ยังเหลือนะพี่น้องก็มีแปลงข้างๆนี่ ที่มีฟางยังเหลือนอกนั้นเขาไถหมดนะพี่น้อง โน่นแปลงตรงข้ามของเขาก็ไถหมดแล้วคือไม่มีที่ไปแล้วไฟเหลือแต่แปลงนี้แปลงเดียวที่ไฟ ที่จะจุดฟางเหลือแปลงนี้แปลงเดียว นะ หมดเลยอ่ะสวนอ้อยผมปีนี้อ้อยผมสวยด้วยนะพี่น้อง ผมขนปุ๋ยมาใส่เอาแล้วมาใส่ ปีนี้อ้อยผมยังงามเลยอ่ะ ยังไม่ได้ตัดเลยไม่หมดพี่น้อง เนี่ย ก็อ้อยผมประมาณงานสองงานน่ะประมาณเนี้ยก็ไม่เยอะหรอกพี่น้อง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นอ้อยสายพันธุ์รีดน้ำอ้อยนะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง มาลงคลิปเพื่อ ให้เบอร์โทรศัพท์พี่น้อง เพื่อจะแจ้งเบาะแสนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมทวนเบอร์โทรศัพท์อีกครั้ง 0935267827 แจ้งเบาะแสมาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ